สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผม Boonbaramee เก้าสิบแปด Channel นะครับใน อี พี นี้นะครับจะพาพี่ๆมาส่องพระแท้ พระสวยงามแล้วก็ พระเครื่องที่เป็นพระที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นพระใหม่ๆนะครับ แต่เป็นพระแท้ทั้งหมดเลยนะครับ มาพามาดูกันนะครับ เพื่อจะได้มีประสบการณ์นะครับในการเห็นของของแท้ก่อนนะครับ แล้วก็เวลาไปเช่าบูชาที่ไหนนะครับ เราจะได้ทราบได้ว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นนะครับของหลวงพ่อรวย นะครับ หลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ เป็นรุ่นรวยมหาทรัพย์นะครับ พิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็ก เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำพิมพ์เล็กนะครับ ปีสร้างปี หกสาม นะครับถึงแม้จะไม่ทันหลวงพ่อก็ตามแต่ แต่ก็ ด้วยบารมีของหลวงพ่อด้วยความศรัทธาในลูกศิษย์ของหลวงพ่อเองเนี่ยก็ผมว่าทุกท่านนะครับที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อรวยก็น่าจะมีสะสมแล้วก็มีไว้บูชานะครับสำหรับในรุ่นนี้นะครับมีพิมพ์เล็กนี่มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับไปทำเลี่ยมกรอบทำจี้ไว้ห้อยคอหรือไว้ให้ สุภาพสตรีลูกหลานเนี่ยห้อยได้นะครับ ด้านหน้าของหลวงพ่อนะครับ เป็นทรงเสมานะครับ พิมพ์เล็กๆนะครับ ตรงนี้นะ ด้านหลังนะครับก็จะมีไก่นะครับ เป็นไก่ ตัวใหญ่มากแล้วก็จะมียันนะครับ เดี๋ยวมาดูดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูด้านหน้า ด้านหน้าก่อนนะครับ นี่นะครับมีความคมชัดมากนะครับ มีความคมชัดมาก ในส่วนของหลวงพ่อเองนะครับ นี่ ดูดูเส้นจากสังกตินะครับเออของหลวงพ่อเองเนี่ยจีวรนะครับมีความละเอียดมากเลย นะครับ ฉะนั้นถึงแม้ช่วงนี้ยังราคาไม่สูงนะครับ ยังราคาที่จับต้องได้ง่าย ๆนะครับ แค่ สองร้อยแค่ร้อยสองร้อยนี่ก็ยังสามารถที่จะหาเช่าบูชาได้นะครับนี่ราคาไม่สูงนะครับ เป็นเหรียญที่สวยอีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับ มียันด้านข้างนะ แล้วก็มีไก่นะครับสองตัวอยู่ด้านข้างของหลวงพ่อนะครับ ข้างล่างเขียนหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับ ขอบซุ้มรายละเอียดของของของงานนะครับ ลายกนกเองก็สวยงาม นะครับ ข้างบน จมูกของหลวงพ่อนะครับ ดูนะครับ ดูแววตาดูศีรษะดู ใบหูนะครับ ดูไก่ครับ ความละเอียดของขน หางนะครับ มีครบถ้วนเลย แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือตรงบริเวณสังกติของหลวงพ่อนะ มีเป็นริ้ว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 ขีดขึ้นมา ครับดูไว้นะครับนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเองเนี่ย นะครับ อันนี้ถึงจะไม่ตอกตอกหมายเลขนะครับ นะครับ ไม่ได้ตอกหมายเลข เป็นเหรียญที่ไม่ได้ตอกหมายเลข number นะครับ เห็นไหมครับ จะมีขอบปิ้นนะครับของกรอบนิดนึง นะครับแล้วจะมีรอย จะเห็นรอยริ้วของบล็อกอยู่นะ นะครับ แล้วก็มียันดูความละเอียดของยันนะครับ ความละเอียดของยัน นะครับ นะครับ แล้วก็ข้างล่างเขียนหลวงพ่อรวย นะครับ รุ่น รวยมหาทรัพย์หกสามนะครับ แล้วก็ พระมงคล สิทธาจารย์นะครับ พระมงคลสิทธาจารย์นะครับ คือชื่อหลวงพ่อเนาะ ครับ ดูยันนะครับ ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ที่น่าจะมีเก็บไว้สะสมนะครับ ในส่วนของ ดูขอบขอบของ เหรียญนิดนึงนะเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะพอได้พอได้อยู่นะครับ เห็นความคมชัดนะครับ ของขอบเหรียญ นะครับ โอเคนะครับ เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ ลูกศิษย์หรือท่านใดที่ ศรัทธาในบารมีหลวงพ่อนะครับ ก็สามารถที่จะ เช่าบูชาได้นะครับหรือเข้าไปดูรายละเอียดของ Boonbaramee เก้าแปด ไลน์ช้อปปิ้งได้นะครับ ตามลิงก์ที่ส่งมาให้ข้างล่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ